ปรากฏการณ์ตาแมวในอัญมณีเกิดขึ้นได้อย่างไร สำหรับผู้ที่ชื่นชอบหินสีหรืออัญมณีต่างๆ อาจจะเคยเห็นอัญมณีบางชนิดที่มีลักษณะเหลือบแสง เป็นเส้นแนวตัด คลิปนี้จะอธิบายลักษณะการเกิดลักษณะดังกล่าว รวมถึงแนะนำอัญมณีที่มีลักษณะดังกล่าวด้วย ปรากฏการณ์ตาแมวคืออะไร และเกิดจากอะไร ปรากฏการณ์ตาแมวหรือชันโตยาซีหรือ Cat Eye Effect คือลักษณะเหลือบแสงของอัญมณีที่เกิดขึ้น เมื่อมีการสะท้อนแสงที่มองเห็นได้ในอัญมณีบางชนิด ทำให้เกิดความวาวคล้ายไหมหรือคล้ายตาแมว มีลักษณะแถบแสงเหลือบตั้งฉากกับความยาวของเส้นใย เช่น ลักษณะที่เราเห็นในหินตาเสือหรือ Tiger's Eye คำว่าชันโตยาซี่นั้น มาจากภาษาฝรั่งเศส คำว่าชันโตเยอร์ ที่มีความหมายว่าตาแมว และอัญมณีที่มีปรากฏการณ์ตาแมวหรือ Cat Eye ชนิดแรกได้แก่ 1. คริสโซเบริลตาแมวหรือ Cat Eye Chrysoberyl หรือที่คนไทยเรียกกันว่าไพฑูรย์นั่นเอง พลอยชนิดนี้ราคาแพงกว่าพลอยตาแมวชนิดอื่นมาก ราคาตั้งแต่หลักพันถึงหลายหมื่น หากคุณภาพดีจะมีสีเหมือนน้ำผึ้ง 2. อเล็กซานไดตาแมวหรือ Cat Eye Alexandrite คนไทยจะเรียกเจ้าสามสี เป็นพลอยในตระกูลคริสโซเบริลเหมือนไพฑูรย์ ต่างกันตรงที่มีปรากฏการณ์พิเศษเพิ่มเติม คือ สามารถเปลี่ยนสีได้ในสภาพแสงที่ต่างกัน ซึ่งเป็นพลอยที่หายากมากๆ 3. ควอตตาแมว Cat Eye Quartz เป็นตาแมวอีกชนิดหนึ่งที่พบได้ไม่ยาก ราคาไม่แพง 4. สคาโพไลท์ตาแมวหรือ Cat Eye Scapolite ตาแมวชนิดนี้มีสีออกม่วงออกเลือดหมู ใครชอบสีนี้ หามาสวมใส่ก็สวยไปอีกแบบ 5. มุกดาหารตาแมวหรือ Cat Eye Moonstone มุกดาหารมีหลายสี แต่ที่นิยมจะเป็นมุกดาหารสีขาว มีเส้นตาแมวพาดตรงกลาง 6. ทัวมาลีนตาแมวหรือ Cat's Eye Tourmaline ทัวมาลีนที่พบทั่วไปมักเป็นพลอยน้ำเจียระไน ที่เป็นตาแมวจะค่อนข้างหายากพอสมควร น่าเก็บสะสม 7. ตาแมวชาลอยหรือชาลอย Cat's Eye 8. ลาบราโดไรต์ 9. เซเลไนต์ 10. อะพาไทต์ตาแมวหรืออะพาไทต์ Cat's Eye 11. ไดออกไซด์ตาแมวหรือไดออกไซด์ Cat's Eye และพลอยชนิดอื่นที่มีปรากฏการณ์ตาแมวได้แก่ 12. การ์เนต 13. ไอโอไลท์ 14. ไคยาไนต์ 15. เพริดอต 16. ฟีไนต์ 17. ลูไท 18. ซิลิมาไนต์ 19. สปิเนล 20. โทพาส 21. เซอร์คอน 22. สคาโพไลต์ การประเมินคุณภาพอัญมณีที่มีปรากฏการณ์ตาแมว อัญมณีตาแมวที่ดีที่สุด ต้องมีลักษณะที่ตรงตามเกณฑ์ต่อไปนี้ 1. เห็นได้ชัดเจน 2. ต้องสมมาตรกันทั้งสองด้าน 3. สีของปรากฏการณ์ตาแมวต้องตัดกับสีของเนื้อหินให้เห็นตาแมวชัดเจน 4. ตาแมวสามารถเคลื่อนที่ไปอย่างราบรื่นเมื่อหินหันไปตามจุดต่างๆเมื่อรับแสง ถ้าหินชนิดดังกล่าวมีทุกเกณฑ์ข้างต้น และมีสีของเนื้อที่โดดเด่นแล้ว คุณจะมีอัญมณีที่มีปรากฏการณ์ตาแมวที่ยอดเยี่ยม ในส่วนของชนิดพื้นผิวที่ดีที่สุด ค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ